สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NutchaPony Channel วันนี้ณัชชาจะมารีวิวเลโก้นะคะ แต่เราแกะออกมาหมดแล้วแหละ แต่เราให้ดูก่อน นี่ไงคะทุกคนมันจะเป็นแบบถุงนะคะ เราซื้อมาแล้วสองอันแต่รวมกันเป็นสามอันแล้ว แล้วก็เอาออกมาแล้ว แล้วมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แผ่นรอง
อืม
ที่เป็นแบบหิน
อืม
เป็นลานนะคะ นี่มา
อืม
เริ่มแกะกันเลยมีสติกเกอร์ด้วยนะ
อ่ะเราเราจะต่อเราจะต่อให้เป็นรูปอะไรดูใหม่อีกทีนึง
เราจะต่อเป็นร้านของชำ
อืม
ร้านน้ำหรือเปล่า
อ่ะมันมีวิธีต่อไหม
นี่คู่มือ
คู่มืออ่ามันมีขั้นตอนด้วยเนาะ
นี่คือคู่มือนะคะ
เอาเริ่มต้นจากที่ไหน
เอาก็ได้นะทุกคนเริ่มต้นจากตัวม้านั่นแหละ
เริ่มเอามาเลขหนึ่งให้เพื่อนดูหน่อย
เอาหมายเลขหนึ่งเหรอ นี่นะคะหมายเลขหนึ่งหรือเปล่าตัวคนหรือเปล่าหมายเลขหนึ่ง
อ่าเอามาโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนี่ตรงนี้ วิธีต่อนะ ตรงนี้เขาจะเริ่มเอาชิ้นมาประกอบกันเร
อ๋อื่
อยๆไป ตามขั้นตอน
โอเคมา
จนเป็นสำเร็จอ่าโอเคเราจะเริ่มต้น
มาทุกคนมาฉีกอันนี้กัน
อ่าฉีกดู
มาฉีกกันแล้วเราก็จะต่อตัวคนก่อนนะ เป็นม้านะคะน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
น้องม้าอะไรอ่ะ
อ่า มันจะมีม้าด้วย
ใครรู้ก็พิมพ์มาบอกนะ
เอาเริ่มต้นอันดับหนึ่งก่อน มีอะไรบ้างเอาเทลง
อันนี้เป็นของพวกเล็กๆนะคะ ไว้ไว้ทีวิวรีวิวตอนหลังๆ
อืม
อันนี้เรียกว่าจะเป็นผมเป็นตัวของมันนะคะ
อ่าหามาชิ้นแรกก่อน อันดับแรก อ้าวณชาดูก่อน
มันจะมีหัวอยู่ในถุงนี้
ณชาดูก่อน เร็ว อันดับหมายเลขหนึ่งทำอะไรบ้างอ่ะ หมายเลขหนึ่ง
อันดับหมายเลขหนึ่ง
มีชิ้นไหนบ้าง
ก็ต้องต่อตัวนี้ก่อนนะคะ
อ่า เอาทำยังไง มีอะไร
เทเราต้องเทอันนี้ออกมาหรือเปล่า
นี่ไงจ๊ะ ชิ้นนี้นะจ๊ะ
ใช่แล้วแล้วก็
แล้วก็ชิ้นโค้งๆนี่นะจ๊ะอ่าอ่า
นี่นี่อันนี้ ทำไมคุณหาเห็นได้
ก็ต้องสังเกต ช่างสังเกตด้วยนะจ๊ะ
เอาต่อตรงนี้อ่ะ
แล้วเออ เราให้มันประกบกันแล้วก็ต้องมีตัวประสานก็คือตัวนี้นะจ๊ะ
ไม่ต้องมาจ้าจ้า
อืม นะจ๊ะ นะจ๊ะ เหมือนใครนะ
ไม่รู้
อืม ใส่มุมไหนบ้าง ให้มันประสานกันทั้งสอง
แบบนี้ไหม ใส่แบบไหนอ่ะถึงครู แบบนี้เหรอ
ดูทิศทางของ รูปทรงมันด้วยมันหันหน้าไปทางไหน เออ มันจะประสานทั้งสองอันได้ยังไง อ่า นั่นแหละ ถูกต้อง นั่นไง เป็นไง
อ่ะ
อ่า เอาไหมต่อ
เอะ
วางพื้นไม่ต้องยกขึ้น ผิดทางผิดทาง ดูที่ทางมาด้วยโค้งโค้งมาอยู่ตรงไหน โค้งอยู่ไหนเอ่ยดูโค้งก่อนดูโค้งก่อน
อ๋อเหรอ
ดูโค้งโค้งโค้งมันอยู่ตรงนอกอยู่ข้างนอกไหมโค้ง ดูมุมนี้ดูมุมนี้ดูมุมนี้ มุมนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะชาสังเกตอ่า
ใช่ ก็แบบนี้เหรอ
อ่าก็จะประมาณนี้ต่อกันไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อนๆรอดูเนาะณชาต่อไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วจะ
ใช่แล้ว
ค่อยมาให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งโอเค
โอเคมา
ณชาต่อก่อน อ่าประกอบได้แล้วอ่าไปถึงไหนแล้วเอ่ย อ่า นี่โอ้เสร็จแล้วอ่าโอ้มาเพิ่ม
อ่า
มาจะยิ่ง
ทุกคนคะเราก็คือร้านขายของชำหรือเปล่า
หา อืม อืมน่าจะใช่นะขายอะไรบ้างเนี่ย
ดูสิ ขายน้ำนะคะดูดูข้างในสิคะ
ดูดิ อืม อืม
มีหวีผมมีอันนี้ด้วยนะคะทุกคนเขาเรียกว่าใบพัด
อืม อืม
แล้วมีที่
อันนี้เป็นหลังร้านหรือเปล่า ที่หลังร้าน
ใช่แล้วก็จะเป็น
อืมเห็นหน้าร้านหน่อยเห็นหน้าร้านแล้วโชว์หน่อย
นี่สวยเลย
เออเหมือนในรูปเลยเนาะ เหมือนในรูปไหม
เออเหมือน
เออ เหมือนเนาะ ทำตามขั้นตอนก็ทำได้เนาะ
ใช่แล้ว
ณชาเก่งมากเลยอ่ะไหนดูโชว์หน่อยขั้นตอน
ขั้นตอนนะครับ
อืมโอเค
โหดมากนี้
โสดมากเลยมีทั้งหมดสิบเจ็ดขั้นตอนนะ
เออ
ทำไป อย่างมีสมาธิเนาะอ่ะ
ใช่แล้ว
โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะจะเอามาอะไรมาต่อให้ดูอีกทีหนึ่ง
โอเค โอเค
โอเคบ๊ายบายบอกเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
One, two, three, come on!